สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมารีวิวอาวุธใหม่ใน patch สามจุดสาม นี้กันเนาะ ก็จะมาเป็นทางด้านของอาวุธ สี่ดาวที่แจกจากกิจกรรมตรงนี้ฮะ จะเป็นทางด้านของดาบร่ม และก็แจกฟรีเนี่ยขัดได้ถึง อาร์ ห้า กันเลยทีเดียวนั่นเองฮะ ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวกันที่อาวุธชิ้นนี้ฮะ สามารถทำอะไรได้ เอฟเฟกต์เนี่ยมันทำงานยังไง และก็รวมไปถึงฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีตัวละครอะไรบ้างที่ใช้งานกับดาบเล่มนี้ได้ตัวละครไหนเหมาะตัวละครไหนไม่เหมาะนะฮะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยดาบเล่มนี้มันคุ้มค่าที่จะอัพมาใช้งานหรือเปล่านั่นเองนะฮะ ก็น่าจะมีคำตอบกับเพื่อนที่ยังลังเลอยู่ว่าดาบเล่มนี้ฮะใช้กับใครดีอัพมาดีไหมนะฮะ ก็เพื่อการเสียเวลาเนาะเราจะไปดูกันที่รายละเอียดของอาวุธชิ้นนี้กันเลยนะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ครับผมนะที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกมากๆฮะ แพ็คใหญ่เนี่ยเพียงแค่ สองพันแปดร้อย เท่านั้นฮะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกวิธีการเติมได้ฮะ ไม่ว่าจะเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้ด้วยตัวเองนะฮะ เรียกได้ว่าเติมง่ายเติมถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์อยู่ที่ทาง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะฮะ ก็สำหรับในส่วนของรายละเอียดดาบอันนี้นะฮะ เราจะมาดูกันที่เลเวล เก้าสิบ กันเลยฮะ ก็จะมีพลังโจมตีพื้นฐานนะฮะ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบ มีค่า off roll ฮะ เป็นค่าชำนาญธาตุ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็เราจะมาดูกันที่ เอฟเฟกต์อาวุธฮะ ซึ่ง เอฟเฟกต์ตรงนี้เราจะมาดูกันเนี่ย เป็นเพียงแค่ตอนที่ขัด อาร์ หนึ่ง เท่านั้นนะฮะ ก็หลังจากเราเนี่ยทำการโจมตีถูกศัตรูนะฮะ ศัตรูตัวนั้นฮะ ต้องย้ำเลยว่า หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะ มันจะติดสถานะพิเศษตรงนี้ฮะ เป็นเวลา สิบ วินาที ซึ่ง เอฟเฟกต์ฮะ สามารถเกิดขึ้นได้ทุก สิบห้า วินาทีนะฮะ แล้วก็เมื่อเราเนี่ยทำการกำจัด monster ที่ติดสถานะอันนี้ตัวนั้นไปแล้วนะฮะ มันจะมีการ reset cooldown ทั้งหมดเลย เท่ากับว่าเราจะสามารถโจมตีถูกศัตรูและสามารถติด mark กับศัตรูตัวต่อไปเลย ได้เลยทันทีโดยที่ไม่ต้องรอ cooldown นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ แต่ต้องย้ำอีกครั้งเลยฮะ mark เนี่ยจะติดได้แค่ศัตรูหนึ่งตัวเท่านั้นเองนะฮะ และก็แค่นี้ไม่พอฮะ ศัตรูที่ติด mark เนี่ยจะโดนความเสียหายฮะแรงขึ้น แต่ความเสียหายที่โดนแรงขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ถือดาบเล่มนี้เท่านั้นนะ อย่างเช่นฮะตัวละครผมเนี่ยถือดาบเล่มนี้อยู่ พอเอาตัวละคร support ฮะสลับออกมาโจมตีใส่ monster ที่ติด mark นะฮะ มันก็จะไม่ได้รับผลของ buff นะ ต้องเป็นคนที่ถือดาบเล่มนี้เท่านั้นนั่นเองนะฮะ และก็ buff ความเสียหายฮะเพิ่มได้ถึง สิบ หกเปอร์เซ็นต์ ที่ขัด อาร์ หนึ่ง นะฮะ ขัด อาร์ ห้า เนี่ยก็ยังเพิ่มเยอะกว่านี้ไปอีกนะ ถือว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างดีมากเลย เห็นมาขนาดนี้นะฮะ ตัวละครที่ใช้เหมาะเนี่ยหนึ่งเลยจะต้องเน้นไปที่ค่าชำนาญธาตุ และอาจจะต้องมีค่า damage ด้วย ทำให้ damage ของตัวเองเนี่ยแรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆสำหรับรายละเอียดดาบเล่มนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูฮะ ถ้าเกิดดาบเล่มนี้เวลาใช้งานจริงๆแล้วจะเป็นยังไงนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับในส่วนของวิธีการใช้งาน buff ของดาบนะฮะก็ง่ายมากนะฮะ เพียงแค่เพื่อนเนี่ยใส่ดาบเล่มนี้เข้าไปฮะ แล้วก็ทำการโจมตีถูกศัตรูด้วยวิธีใดก็ตามฮะ ได้หมดเลย ตีปกติ skill ธาตุหรือว่า ulti ก็ตามฮะ ศัตรูเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เนาะ เป็นรูปคล้ายเหมือนผีขึ้นมาฮะ อันนั้นคือติดสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้ว แล้วเพื่อนเนี่ยก็ทำการโจมตีไปเรื่อยๆ ศัตรูตัวนั้นฮะจะโดน damage แรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ณ ขัด อาร์ หนึ่ง ฮะ เมื่อมันตายหรือเวลาหมดเนี่ยมันก็จะหายไปฮะ แล้วก็เราไปตีเนี่ยใส่ศัตรูตัวอื่น มันก็จะย้ายไปติดฮะที่ mark ตัวศัตรูตัวนั้นนั่นเองเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเข้าใจไม่ยากฮะ เราจะมาลองใช้กันเลยฮะ อ่ะ ตรงนี้ฮะ ก็จะมีกองโจรอยู่นะฮะ ผมจะลองตีไปที่ monster หนึ่งตัวก่อนฮะ อ่ะ ตีเลยฮะ ปึ๊บ นี่ฮะ มันจะมีสัญลักษณ์รูปผีตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีรูป debuff ฮะ เป็นรูปลูกศรลงที่ตัวศัตรูนะฮะ อันนี้เนี่ยคือติด debuff อยู่นะฮะ สังเกตว่าศัตรูเนี่ยจะโดน damage แรงกว่าตัวละครข้างๆเนาะ ตัวข้างเนี่ยโดนแค่ประมาณ สองพัน กว่าเมื่อกี้ฮะ สองพันสองร้อย แต่ตัวที่ติดมาฮะโดนไป สองพันหกร้อย นั่นเองนะฮะ ถือว่าแรงกว่า อันนี้คือ buff หมดแล้วนะฮะ ผมตีตัวต่อไปนะฮะ อ่ะ มันก็จะติดที่ตัวอ้วนๆตัวนี้แล้วนะฮะ แล้วก็ลองกดฮะ E ปุ๊บ สังเกตว่าตัวละครที่ติด mark เนี่ยมันจะโดน damage ทุกอย่างฮะแรงกว่าเลยนะฮะที่เกิดจากตัวละครเราที่ถือดาบเล่มนี้เท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าผมสลับตัวละครออกเนี่ยไปใช้ตัวละครตัวอื่น มันก็จะได้ damage เท่ากันนะฮะหรือก็คือไม่เกิดผลนั่นแหละฮะอ่ะวิธีการก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเมื่อเพื่อนเนี่ยทำการฆ่า monster ฮะผมจะลองฆ่าเจ้าตัวอ้วนๆตัวนี้ฮะเมื่อฆ่าเสร็จแล้วฮะ cooldown จะ reset ทันทีเห็นไหมมันก็จะไปติดใส่ตัวซามูไรทันทีเลยฮะไม่จำเป็นต้องรอ สิบห้า วินาทีนะ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าซามูไรตายปุ๊บผมไปตีใส่ monster อีกหนึ่งตัว มันก็จะติด mark เลยทันทีนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเข้าใจง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายมากฮะสำหรับดาบเล่มนี้นะฮะ เราไม่ต้องซีเรียสเลยตีติดตัวไหนก็คือติดตัวนั้นฮะ ส่วนใหญ่เนี่ย mark จะใช้งานได้เรื่อยๆอยู่แล้วนั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยไปเจอบอสฮะที่ฆ่าไม่ทันภายใน สิบห้า วินาทีหรือ สิบ วินาทีเนี่ย มันก็จะมีหน่วงเวลาแค่ประมาณ ห้า วินาทีเท่านั้นนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เข้าใจไม่ยากเลยนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆฮะไปดูทางด้านของใครจะใช้ดาบเล่มนี้เหมาะกันบ้างแล้วนั่นเองนะฮะ โอเคมานะ ตอนนี้แล้วก็เข้ามาอยู่กันที่หน้าตัวละครกันแล้วนะฮะ ซึ่งตัวละครตรงนี้ฮะจะเป็นตัวละครทั้งหมดเลยในเกม Genshin Impact ฮะที่สามารถใช้ดาบเล็กหรือว่าดาบสั้นได้นั่นเองนะฮะ ก็จะมีอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ตัวละครเลยทีเดียวนะฮะ เราจะเริ่มกันที่ตัวละครที่ใช้งานเหมาะสมกันก่อนเนาะ เริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกเลยฮะ นั่นก็คือคาซึฮะฮะ คาซึฮะเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้ดาบนี้ได้เหมาะสมมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยฮะ ตัวละครคาซึฮะเนี่ยยังไงเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นเป็นสายชำนาญธาตุต้องใส่ดาบชำนาญธาตุฮะ เพราะพวกชำนาญธาตุของเราอยู่แล้วเนาะ เพื่อนๆก็ใส่ดาบเล่มนี้ได้ฮะ เพราะว่าออฟรองเป็นชำนาญธาตุนะฮะ ส่วนทางด้านของเอฟเฟกต์เนี่ยที่เพิ่ม damage ตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถเพิ่ม damage ได้ให้กับคาซึฮะ แต่ว่ามันก็เพิ่มได้แค่ monster แค่หนึ่งตัวละครเท่านั้นฮะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากมาย แต่ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นคาซึฮะเนี่ยเทียบกับดาบเดิมฮะที่ใส่เป็น Iron Sting ผมมองว่าดาบนี้เนี่ยก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีกว่านะ แต่ถ้าเกิดว่าใครขาดพลังงานเนี่ยก็จะค่อนข้างเชียร์ไปที่ดาบฟื้นฟูพลังงาน ดาบฟาโว ดาบแซกอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครพลังงานพอแล้ว และอยากใช้ดาบธรรมธาตุ ดาบเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆฮะ ในดาบสี่ดาวเนาะ อย่างทีมตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ขึ้นให้เป็นทีมคาซึฮะเนชั่น แล้วก็ใส่ดาบแดงด้วย ก็เล่นได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรฮะ ก็ยัง buff แรงกระจายธาตุแรงอยู่ดีเนาะ ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้กับตัวละครคาซึฮะนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับในส่วนของตัวละครต่อมานะฮะ นั่นก็คือเคอร์ฉิงฮะ สำหรับเคอร์ฉิงเนี่ยผมมองว่าก็สามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้เช่นเดียวกันฮะ เนื่องจากตัวละครเคอร์ฉิงเนี่ยเขาเป็นตัวละครไฟฟ้าเนาะ ณ ปัจจุบันฮะตัวละครไฟฟ้าเล่นกับธาตุไม้เนี่ยค่อนข้างเก่งขึ้นมากๆฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีชำนาญธาตุเนี่ยก็ยังสามารถ combo ธาตุได้อย่างรุนแรงนั่นเองเนาะ เคอร์ฉิงเนี่ยก็จะมีการเล่นหลากหลายรูปแบบนะฮะ ผมจะลองเอาแบบแรกมาให้ดูก่อนเลย นั่นก็คือเคอร์ฉิงแบบเป็นสาย damage ปกติทั่วๆไปฮะ เล่นกับธาตุไม้เป็น combo บีบอัด แล้วก็ combo แพร่ขยายนั่นเองฮะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเคอร์ฉิงก็สามารถใช้งานดาบชำนาญธาตุในส่วนของตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะ เพียงแต่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องไป balance stat ฮะ ในส่วนของค่า crit rate ค่า crit damage ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้มีดาบทางด้านของดาบห้าดาว หรือว่าดาบ crit damage ดาบ crit rate เนี่ยก็สามารถใช้ดาบฟรีเป็นชำนาญธาตุเล่มนี้ ผมมองว่าก็พอใช้งานได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับตัวละครเคอร์ฉิงในสายนี้มากสักเท่าไหร่นะ แต่อีกสายเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างเหมาะมากๆฮะ นั่นก็คือเคอร์ฉิงสาย อี เอ็ม ล้วน หรือว่าสายมะเฟืองนั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่าการทำ combo ของเคอร์ฉิงเนี่ยแค่แปะไฟฟ้าฮะไปที่ลูกมะเฟือง แล้วก็ทำ combo Hyper Bloom ซึ่งจากภาพตรงนี้ฮะ combo Hyper Bloom ของผมเนี่ยแรงมากๆฮะ ทีนึงเนี่ย สามหมื่นแปดพัน กันเลยทีเดียวฮะ สามหมื่น กว่าๆถ้าเกิดว่าติด buff ครบๆศัตรูนอนเนี่ยเหยียบไปถึง สี่หมื่น กว่าเกือบเกือบ ห้าหมื่น เลยสำหรับ Hyper Bloom ตอนหนึ่งลูกนะ แล้วมันโดนทีละสองทีละสองเนี่ยถือว่าแรงมากๆฮะสำหรับเคอร์ฉิงในสายนี้ ใครอยากเอาไปเล่นตามก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะ แต่ต้อง balance stat ดีๆฮะ ก็ยังสามารถใช้งานได้ทั้งสองรูปแบบทั้งสองสายนะ ก็ถือว่าใช้งานได้เหมาะสมเลยนั่นเองนะฮะ
瞬く間に
แล้วก็สำหรับตัวละครต่อมานะฮะที่ผมมองว่าใช้งานได้เหมาะไม่แพ้กับเคอร์ชิงเลย และก็คล้ายคลึงกันมากๆฮะนั่นก็คือชิโนบุนั่นเองเนาะชิโนบุเนี่ยถือว่าใช้งานได้ก็จะเหมือนกับตัวละครเคอร์ชิงแบบเมื่อกี้เปียบๆเลยนะฮะเพราะว่าเล่นเป็นทางด้านของสายชามันธาตุหรือว่าสาย อี เอ็ม ล้วนทำ combo Hyper Bloom ฮะชิโนบุก็ถือว่าเป็นตัวละครดาบเล็กหรือว่าดาบสั้นฮะก็สามารถใช้ดาบอันนี้เนี่ย อัดค่าชำนาญธาตุแล้วก็ทำมะเฟืองแรงๆได้เท่ากับเคอร์ฉิงเลยนะฮะเรียกได้ว่าไม่ต่างกันเลยเคอร์ฉิงเล่นได้ชิโนบุก็สามารถเล่นได้แถมยังฮิวได้ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็แปะไฟฟ้าได้ต่อเนื่องตลอดเวลาด้วยนั่นเองเนาะเพียงแต่ว่า damage ตัวชิโนบุเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเคอร์ฉิงนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะชิโนบุเนี่ยอาจจะเล่นได้แค่สายเดียวก็คือเป็นทางด้านของสาย อี เอ็ม ล้วนแต่เคอร์เนี่ยอาจจะพอไปเล่นสาย cri ได้บ้างแล้วก็ อี เอ็ม ล้วนได้บ้างเช่นเดียวกันนะแต่ชิโนบุผมก็นำไปที่สาย อี เอ็ม ล้วนซะมากกว่าแล้วก็สามารถใช้งานดาบเล่มนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะอัดค่าชำนาญธาตุอย่างเดียวไปเลยนั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับตัวละครต่อมาฮะที่สามารถใช้งานดาบเล่มนี้ได้เหมือนกันนะฮะนั่นก็คือนินลูนั่นเองเนาะสำหรับนิลูฮะตัวละครของนิลูเนี่ยเวลาเราปั้นเนี่ยเราจะพยายามปั้นตัวละครนิลูให้เลือดเยอะที่สุดเท่าที่จะเลือดเยอะได้ฮะแต่ว่าดาบในเกมเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ดาบประจำตัวของตัวละครนิลูฮะมันแทบจะไม่มีดาบอื่นแล้วที่สามารถบวกเลือดได้นะฮะเพราะฉะนั้นในสี่ดาวเนี่ยดีที่สุดเลยก็คือไปใส่ดาบที่ให้ค่าชำนาญธาตุนั่นเองฮะเพราะฉะนั้นดาบเล่มนี้ก็จึงสามารถใช้งานได้กับตัวละครนินลูนั่นเองเนาะอันนี้ก็ไม่มีเหตุผลอื่นเลยฮะนิลูเนี่ยใส่ชำนาญธาตุไปก็ยังสามารถทำ damage ได้นะจากมะเฟืองฮะเพราะว่าเฟืองของนิลูเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยเล่นเบตตี้สองน้ำสองไม้เนี่ยเราจะควบคุม combo ยากมากเลยบางทีนิลูก็ปิดบางทีตัวละครอื่นก็ปิด combo เพราะฉะนั้นการใส่ดาบชำนาญธาตุเข้าไปฮะเวลาจังหวะที่นิลูเนี่ยเป็นคนปิด combo ฮะมะเฟืองเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนั่นเองเนาะก็ถือว่าใช้งานได้กับดาบเล่มนี้ฮะแต่อาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่ถ้าเกิดใครมีดาบที่ให้ค่าเป็นพลังชีวิตก็จะค่อนข้างเหมาะกว่าถ้าเกิดใครไม่มีก็ต้องใส่เป็นดาบชำนาญธาตุนี่แหละฮะแล้วก็สำหรับตัวละครต่อมาเรียกได้ว่าพอใช้งานได้แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่แล้วกันเนาะนั่นก็คือ เอ็ม ซี นักเดินทางธาตุไม้นั่นเองฮะถามว่าใช้งานได้ไหมสำหรับ เอ็ม ซี ฮะผมมองว่าใช้งานดาบตัวนี้ได้ฮะแต่ว่ามีหลักการหนึ่งสำคัญมากเลยตัวละคร เอ็ม ซี ของเพื่อนฮะจะต้องมีค่าพลังงานที่เพียงพอที่กด ulti ได้ทุกรอบนะฮะเพราะว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ skill ulti เนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะฮะตัวละครนักเดินทางเนี่ยจะต้องเล่น combo อยู่สอง combo เท่านั้นฮะนั่นก็คือ combo ที่เล่นกับไฟฟ้าชำนาญธาตุถือว่าได้ใช้เพิ่ม damage เข้าไปฮะแต่ต้องมีค่า cri rate แล้วมีค่า cri damage ด้วยแถมต้องมีค่าฟื้นพลังงานอีกจะต้องหา stat ที่ยากมากๆเลยหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบฮะก็คือเล่นเบตตี้มะเฟืองแบบพิเศษกับนินลู่หรือว่าเฟืองธรรมดาฮะที่ไม่รับการผสมธาตุเลยเพราะว่า เอ็ม ซี เนี่ยจะมีโอกาสได้ปิด combo ใช้ค่าชำนาญธาตุนั่นเองเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลฮะรวมมาทั้งหมดแล้วเนี่ย เอ็ม ซี จะต้องมีค่าพลังงานเพียงพอให้กด ulti ได้ทุกครั้งนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นจุดยากฮะ แต่ผมแนะนำว่าให้ไปใส่ดาบฟื้นฟูเนี่ยจะค่อนข้างเหมาะกว่ากับตัวละคร เอ็ม ซี นะ แล้วก็เล่นได้ง่ายกว่าด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครพอแล้วจริงๆ ก็ยังสามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้นั่นเองเนาะ จะมาดูกันที่ตัวละครที่ไม่เหมาะใช้งานกันดีกว่าฮะ ว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยไม่เหมาะเพราะอะไรนะฮะ เริ่มกันที่ตัวละครอายากะก็เลย อายากะนะฮะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไปเล่น combo freeze หรือว่า combo แช่แข็งนะฮะ เพราะฉะนั้นค่าชำนาญธาตุมันจึงไม่ใช้เลย และก็ไม่จำเป็นเลยกับตี้หรือว่ากับตัวละครอายากะนั่นเองฮะต่อไปฮะสำหรับตัวละครอายาโตะถามว่าค่าชำนาญจำเป็นไหม บางจังหวะที่อายาโตะเนี่ยสามารถทำ combo ระเหยได้หรือทำ combo ธาตุได้ ก็ถือว่าจำเป็นเหมือนกัน แต่ว่าตัวละครอายาโตะเนี่ยไม่ได้ใช้ค่าชำนาญธาตุเป็นหลักขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเนี่ยแปะน้ำค่อนข้างรั่วแล้วก็ค่อนข้างเร็วฮะเวลาที่เขายืนฟันเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวละครที่ใช้ชำนาญธาตุหรือว่าเอาตัวละครมาปิด combo เนี่ยจะเป็นตัวละคร sup ดี พี เอส ซะมากกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นอายาโตะติดชำนาญธาตุแค่นิดหน่อยผมว่าเพียงพอแล้วฮะ แล้วก็อัลเบโดเนี่ยชำนาญธาตุเขาไม่ได้ใช้อยู่แล้ว จีนก็เหมือนกันฮะ เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้ชำนาญธาตุอยู่แล้วฮะ เพราะว่าใช้แค่ค่าพลังโจมตีในการ heal อย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ต่อไปเลยฉีฉีฮะ ก็เหมือนกันเลยฮะ ใช้ค่าโจมตีในการ heal นายน้อยเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันฮะ เพราะว่านายน้อยหรือว่าสินชิวเนี่ยเป็นตัวละครแปะธาตุฮะ นายน้อยไม่ได้ปิด combo อยู่แล้ว เบนเน็ตก็เหมือนกันเลย เราจะเอาไปใช้ที่ buff เป็นหลักเนาะ ตัวละครเลล่าก็เหมือนกันเลยฮะ ใช้เลือดเยอะเพื่อเปิดโล่นั่นเองนะฮะ แล้วก็เคยะเนี่ยก็จะเหมาะกับการไปแปะน้ำแข็งไปปั่นพลังงานไปใส่ดาบฟื้นฟูอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะฮะ กับดาบอันใหม่ ดาบแจกฟรีสี่ดาวด้วยฮะ ก็ถือว่าพอใช้กันได้กับตัวละครประมาณนี้นั่นเองนะฮะ โอเคผมนะก็จบไปแล้วฮะสำหรับการไกด์รีวิวอาวุธใหม่สี่ดาวฮะที่แจกจากกิจกรรมเนาะแล้วก็แจกได้ถึงขัด อาร์ ห้า ด้วยฮะสำหรับอาวุธชิ้นนี้ฮะเรามาดูสรุปช่วงท้ายกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะฮะสรุปคร่าวๆเลยสำหรับอาวุธชิ้นนี้ผมมองว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างดีเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายฮะเนื่องจากออฟรองเนี่ยมันเป็นค่าชำนาญธาตุตัวละครที่มีค่าชำนาญธาตุเนี่ยมันยังไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเป็นตัวละคร support ซะส่วนใหญ่มันจึงไม่ค่อยมี damage ในตัวเองสักเท่าไหร่ฮะทำให้ buff ตรงนี้เนี่ยมันได้ผลไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่แล้วก็หนึ่งอย่างนะฮะมันติดได้แค่ monster ทีละหนึ่งตัวเท่านั้นถ้าเกิดมันติดได้หลายตัวเนี่ยผมมองว่ามันจะค่อนข้างน่าสนใจมากกว่านี้นะก็ถือว่าเป็นดาบสายชำนาญธาตุดาบแจกฟรีขัด อาร์ ห้า ได้ก็อยู่ในแนวกลางๆแล้วกันเนาะแล้วก็ตัวละครที่ใช้งานได้เนี่ยผมมองว่าก็มีอยู่พอสมควรนะอย่างเช่นเป็นทางด้านของคาซึฮะใช้ได้ฮะเคอฉิงใช้ได้ใช้ได้ดีมากกับสาย อี เอ็ม นะฮะชิโนบุก็เหมือนกันนินลูก็ได้ฮะแล้วก็ เอ็ม ซี ผมมองว่าพอได้แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะ ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆ อาจจะใส่ได้แต่ผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะและก็ไม่แนะนำเลยสำหรับตัวละครพวกนี้เลยฮะพวกนี้เนี่ยไปใส่ตัวดาบอื่นๆหรือดาบเฉพาะทางของพวกเขาเนี่ยจะค่อนข้างเหมาะกว่านะคร่าวๆดาบเล่มนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะแล้วก็มาถึงคำตอบที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยควรจะอัพดาบเล่มนี้ไหมฮะผมมองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีดาบชนวนธาตุเล่มอื่นอยู่แล้วอย่างเช่นมีดาบ Iron Sting ขาดเยอะๆไว้อยู่แล้วทำกล้ามสีไปได้อยู่แล้วมีดาบทางด้านของ Freedom ไว้อยู่แล้วเนี่ยผมมองว่าดาบเล่มนี้ถ้าเกิดว่าไม่คิดจะแฟชั่นนะแต่อย่างใดก็ไม่จำเป็นต้องอัพมาเลยฮะใช้แค่ดาบ Iron Sting ใช้แค่ดาบนี้เนี่ยยังไงผลลัพธ์เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ต่างกันขนาดอยู่แล้วฮะไม่จำเป็นต้องเสียเรซินอัพไม่ได้เป็นต้องเสียของอัพฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีดาบไม่พออย่างเช่นดาบ Iron เนี่ยก็ให้ชิโนบุไปแล้วดาบอันนี้เนี่ยมีคนถือไปแล้วต้องการดาบชนวนธาตุอีกหนึ่งเล่มผมมองว่าก็สามารถทำดาบนี้ได้นะฮะเพราะว่าปัจจุบันนี้ในกิจกรรมมันสามารถทำได้โดยใช้พลังงานหรือว่าใช้แร่เนี่ยน้อยลงด้วยนะฮะแล้วก็ดาบเล่มนี้ฮะแฟชั่นผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะเพราะว่ามีออร่าสีแดงฮะแบบนี้เลย มันจะมีออร่าสีแดงที่ดาบหรือว่าตัวร่มด้วยแล้วก็ตัวร่มเนี่ยมันสามารถเคลื่อนไหวได้นะลูกตาเนี่ยมันหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาได้ฮะดาบออร่าก็สวยเพราะฉะนั้นใครเป็นสายแฟชั่นและขาดดาบอยู่ผมมองว่าดาบเล่มนี้คุ้มมากเพราะว่ามันสวยมากๆฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครของมาเยอะมากมีดาบชนวนธาตุติดตัวอยู่แล้วมีออสตีอัพไปแล้วเนี่ยดาบเล่มนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอัพมาใช้ก็ได้นั่นเองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ฮะสำหรับในคลิปนี้เหมือนเดิมเลยใครที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะก็สามารถสอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายฮะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฮะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด
手元に葉があるのなら、拙者でも草笛で一曲奏でよう。
Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย